ค่ะ คุณผู้ชมคะ เจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะของ Wonder Farm ค่ะ รู้สึกว่าโต๊ะอาหารที่นี่พี่หงจะแบบ open มากอ่าเพราะ
ใช่ เหมือนกินในสวน
ใช่บรรยาก
ท่ามกลางธรรมชาติ
เพราะปกติเนี่ยถ้าถ้ามีคนสั่งอาหารเนี่ยเราก็เอามาทานตรงนี้ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้ได้จริง ๆ ได้จริง
แต่ว่าเราเรามีหลายส่วนใช่ไหม
ๆค่ะหลายส่วน
แบบมีหลายที่ที่สามารถเอาอาหารไปทานได้อย่างเช่น
ใช่ค่ะ
ด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นตรงเบเกอรี่เนาะ
ค่ะ
เป็นเบเกอรี่แล้วเราก็สั่งอาหารได้ด้วย
ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยทางร้านเราอะ ต้องขอบอกไว้นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
เราจะเน้นบริการเป็นแบบ Self Service ค่ะ ก็คือเป็นบริการตน ด้วยตนเอง ก็คือ อย่างเช่น เวลาลูกค้ามาสั่งเครื่องดื่ม
ค่ะ
เราจะมีการออกหมายเลขให้ แล้วก็จะประกาศเรียกตามหมายเลข
โอ้ยเก๋อ่ะก็คือคุณไปนั่งรอเลยไม่ต้องแบบกังวลเดินมาดูเดินมาดูบ่อยๆเดี๋ยวประกาศเอง
อะค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วอาหารล่ะคะอาหาร
เหมือนกันค่ะ
น้องป่าถามหน่อยทำไมต้องเป็นใช้ชื่อว่า Wonder Farm เพราะว่าหลายๆช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ถามสักทีนะคำถามนี้อ่ะทำไมต้องใช้ชื่อนี้
อา Wonder Farm เนี่ย จริง ๆ ถ้า ถ้ามองชื่อเนี่ย ทุกคนก็ถามเยอะเหมือนกันว่า ทำไมต้องเป็น Wonder Farm แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยต้องการเน้นบรรยากาศให้เป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีฟาร์ม
ค่ะ
มีอะไรอย่างงี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อที่ให้คนเข้ามาแล้วประทับใจในความเป็น
ค่ะ
Wonder Farm ของเรา
อืม ค่ะ
ใช่
ใช่ก็คือกลายเป็นว่าเป็น Wonder Farm น้องบัตรกลับมองว่าเป็นอารมณ์เดียวกับ Wonderland อะที่แบบเป็นดินแดนที่
ใช่
มีค่าเป็นดินแดนที่เพื่ออะไรสักอย่างแต่คือ
ดูเหมือนจะเข้าถึงไม่ได้แต่เข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค อ่าประมาณนั้นจะเป็นอารมณ์นั้นแล้วก็คือพอเราเข้ามาถึงจริงๆคุณผู้ชมอยากจะอยู่ทั้งวันเพราะลมดีแดดร้อนๆหน่อยก็ไม่เป็นไรพอแดดร้อนหน่อยเราก็เข้าร่มเพราะต้นไม้ร่มรื่นมาก แล้วคุณผู้ชมเนี่ยเห็นน้องๆหนูๆอยู่ข้างๆตัวปั่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตามเราก็คืออยู่ด้วยกันเราสอนให้รักสัตว์เราสอนให้ให้เป็นคนโอบอ้อมอารีนะคือยังไงก็ได้แล้วน้องๆที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยน้องหมาน้องสุนัขเนี่ยที่เขามาก็คือไม่ได้กัดไม่ได้อะไรคือเขามาหยอกล้อเล่นมาอะไรเล่นเพราะว่าปกติทางทางที่ว่าเป็นฟาร์มของกระต่ายหรือว่าฟาร์มของแพะของแกะเนี่ยเขาจะอยู่ในกรงแต่ก็คือน้องๆพวกนี้จะคอยเป็นบอดี้การ์ดคอยเป็นอ่า
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่กัด ค่ะ ถูกต้องอันนี้เป็นหมาประจำฟาร์มนะคะ
ใช่เป็นแบบ
คอยไล่สุนัขตัวอื่น
อ่าเป็นบอดี้การ์ดเป็น
ใช่
service ของฟาร์ม <laughs> อะไรอย่างงี้งั้นชิมเลยดีกว่านะคะงั้นปัดขอชิมเมนูแรกละกันไกลๆหน่อยเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นสปาเกตตีซอสมะเขือเทศนะคะ
ต้องขอ ขออนุญาตใช้ส้อมนะคะเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศอืมคุณผู้ชมคะ
ได้
<chuckles> รสชาติอะนะ หลายๆคน คงอิจฉาใช่ไหม ก็มันอร่อยจริงๆอะ เนื้อของเนื้อเนื้อเราใช้อะไรนะคะ หมูใช่ไหม
หมูค่ะ
ที่ไม่ใหญ่เกินไป แล้วพอเราทานเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่ได้จะไม่รู้สึกเลย แต่ด้วยด้วยซอสมะเขือเทศที่เราพอใส่ลงไป
ค่ะ
พอคลุกเคล้ากับเส้นสปาเกตตี้ที่เส้นสปาเกตตี้เนี่ยจะไม่นิ่มจนเกินไป
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมร้อนๆอ่ะนะ น้องปัดแบบหมุนออกมาแล้วมาทานอ่ะ โอ้โห สำหรับชาวต่างชาติรสชาตินี้ก็ได้เลยเหมือนกันจริงๆปกติเนี่ยลูกค้าจะมีทั้งชาวไทย
ใช่
ชาวต่างชาติชาวยุโรป
ใช่ค่ะ
ชาวอะไรมีหมดเลยใช่ปะ
ใช่ๆมีหมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งค่ะส่วนใหญ่ชาวต่างชาติ
อืม ฝรั่งส่วนใหญ่เขาชอบมาสั่งอะไรคะ
ถ้าส่วนใหญ่มาสั่งเนี่ย ที่ขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นสเต็กแซลมอนกับคาโบนารา
ค่ะ ค่ะ อ่า เมนูนี้นะคะสำหรับน้องๆเนี่ยน้องๆเดี๋ยวนี้เด็ก
ถ้าเป็นเด็กเนี่ยจะชอบทานอันนี้
อ่าใช่เด็กจะต้องชอบทานอันนี้แน่นอน งั้นเป็นขอเป็นเมนูต่อไปเลย เมนูต่อไปนี่คือ
คาโบนาราค่ะ
อ่า คาโบนาร่า ความพิเศษของตรงนี้ที่พิเศษกว่าที่อื่นคืออะไรบอกมาเดี๋ยวนี้
คาโบนาราที่อื่นเขาจะใส่ไข่ใช่ไหมคะ <chuckles> แต่ขอ่งเราเนี่ยจะไม่
ใช ที่
จะไม่มีไข่ แต่ว่าของเราเนี่ย
อืม
white sauce ของเราจะเข้มข้นมาก
อืมคุณผู้ชมดู อืม คุณผู้ชมคะ รสชาติ ที่พี่หงบอกว่า เราไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราพิเศษกว่าที่อื่น
ใช่ อืม ถูกต้อง
คำนี้ใช้ได้จริง พอรสชาติ ปัดบอกไม่ถูกนะว่าอร่อยขนาดไหนอะแต่อยากให้คุณผู้ชมมาชม มันนุ่ม มันละมุนลิ้นอะเพราะปกติคาโบนาร่าบางที่ที่ทำแบบไม่ใส่ใจใช่ป่ะเขาก็จะทำแบบแล้วเรากิน
ใช่
กินหมด อันเนี้ยยังไม่เลี่ยนเลยพูดจริง คุณผู้ชมต้องลองทาน คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ น้องปัดชิมไปสองเมนูแล้วนะ เดี๋ยวมาอีกสามเมนูช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่ location ใหม่นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราอยากให้คุณผู้ชมเห็นอะไรนะ เห็นส่วนอ่าเห็นบรรยากาศส่วนข้างหลังที่ว่าเป็นเป็นห้องหรือเอ่อเป็น
บรรยากาศใช่ ร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟ แล้วก็อยากให้เห็นคุณผู้ชมเห็นปะเห็นเห็นกดไลค์ปะ
เว็บเพจของเรา
อ่าเว็บเพจของเราชื่ออะไรย้ำอีกสักทีค่ะพี่คะ
ก็เข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอทคอม สแลช วันเดอร์ฟาร์ม ค่ะ
ใช่จะได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วข้างในนั้นในในเว็บเพจเราเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็จะมีการอัปเดตทุกๆอย่างเลยว่าตอนนี้สถานะของ
ค่ะ
Wonder Farm เนี่ยเป็นยังไง มีการอัปเดตรูป มีการบางทีเราแอบถ่ายลูกค้าแล้วก็เอาไปลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะแอบถ่ายลูกค้าเนี่ยเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกปลื้มใจนะคะที่แบบ
ใช่
มีมีเจ้าของหรืออะไรเงี้ยมาแอบถ่ายเราแล้วเราก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งกับ Wonder Farm ด้วยอ่ะเราเมื่อสักครู่เนี่ยน้องปัดชิมไปสองเมนูละงั้นขอเป็นอันนี้ต่อเลยละกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Pork Chop นะคะ
เพราะช็อปที่นี่ต่างจากที่อื่นตรงไหนเอ่ย
ชิ้นเราใหญ่มาก
อ่ะแล้วก็
แล้วก็น้ำซอสพิเศษ
สังเกตเห็น เยอะมากตรงนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ใช่
มีอะไรบ้างคะตรงนี้อยากให้พี่ present เลยค่ะตรงจานนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะเป็น เอ่อ เป็นตรง ตรงชาน ตกแต่งอันเนี้ย คือกินได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ก็จะมีมันฝรั่งต้ม แล้วก็จะมีผักกาดดอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นเบอร์รี่ เป็นน้ำซอสเบอร์รี่ แดง ๆ ต้องลองชิมอะค่ะ อันเนี้ย
อ่าโอเคค่ะให้ราดเลย
อันนี้ก็ก่อนกินก็ราดก่อนนะคะ
น้ำซอสเราเนี่ยเราพิเศษจากตรงอื่นที่ว่า
เราทำเองหมดเลย ไม่เหมือนคนอื่น ต้องลองชิมดู
อ๋ออ่านะรบกวนพี่หั่นให้หน่อยได้ไหม
ได้
ค่ะเพราะว่าถ้าน้องปัดหั่นเองน้องปัดจะไม่หั่นค่ะคุณผู้ชมน้องปัดจะยกมาเป็นชิ้น <laughs> เราก็จะกินคนเดียวอะไรอย่างนี้แต่ถ้าพี่หั่นก็จะจะได้ชิ้นพอดีคำอ่านะเป็นคำพอดีคำแล้วน้องปัดจะทำไงถึงจะได้กินเบอร์รี่ด้วยหรือว่าต้องกินนี้ก่อนแล้วค่อยกินเบอร์เบอร์รี่แก้ม
ต้องกินอันนี้แล้วก็กิน ใช่ กินแกล้ม
อ๋ออือหือ
ก็จะเป็นเบอร์รี่นะคะ
โอ้โหแค่กลิ่นก็หอมแล้วอะคุณผู้ชมคะ <laughs> แค่กลิ่นก็หอมแล้วอ่ะ
Pork chop พริกไทยดำ อันนี้วางใส่ช้อนให้
ค่ะ
ก็มี
อ๋อคือต้องกินหมดสามอย่างพร้อมกันเลยเหรอคะเนี่ย
กิน ไม่ กิน กินก่อนก็ได้ค่ะกิน
อ๋อ
กินหมูก่อนก็ได้
หมูคำใหญ่มากอะพี่อุตส่าห์บอกคุณผู้ชมว่าจะกินคำเล็กๆจะไม่อ้าปากตายแล้วเฮ้ยพี่มันจะติดคอหั่นอีกนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหั่นสักนิดนึงอ่าแต่แค่มองไปถึงแบบวัตถุดิบแค่มองไปถึงอะไรอย่างนี้นะก็รู้ถึงแบบขั้นตอนที่พิถีพิถันเนี่ยแม่ครัวที่นี่ก็คือเป็นแม่ครัวประจำที่อยู่ตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยหรือเปล่าคะ
โอเค ใช่ เริ่มๆ เลย เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของที่บ้าน ด้วยความที่ว่าเราเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะอะไรที่เราทำกินแล้วเราว่าอร่อยอะ
อ่ะค่ะ
เราอยากจะให้คนอื่นได้กินเหมือนกัน เหมือนที่เรากินแล้วว่าอร่อย
อ่ะนะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะหนักเครื่องถึงรสจริง ๆ
พูดถึงเรื่องหนักเครื่องของที่นี่ของที่ Wonder Farm ดินแดนมหัศจรรย์จริงๆคุณผู้ชมอะไรอะไรมันก็ใหญ่ไปหมดเลยเนี่ยต้นต้นมะม่วงอ่ะข้างเราเนี่ยเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยแล้วน้องปัดบอกเลยว่าไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่ไม่มีรังนก <laughs> มันมีรังนกทุกต้นนู่นจริงๆแล้วแบบแต่ละอย่างก็คือพูดถึงว่าเขาพิถีพิถันในทุกๆอย่างขนาดต้นมะม่วงยันต้นใหญ่กว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมถ้าหวงปุ๋ยหวงน้ำมันจะใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่ใช่ไหมเอองั้นขอทานก่อนนะคะชิมแล้วพูดพูดมาเยอะคอเริ่มแห้งอืมอืมอืมคุณผู้ชม
<chuckles>
จะบอกว่า อาจจะเคี้ยว อาจจะขอ เวลาเคี้ยวนานหน่อย คือถ้ากลืนนี่คง ได้ไปโรงพยาบาลกันเลยนะ ไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันเหนียว มันไม่ใช่อะไร แต่หมายถึงว่า เมื่อสักครู่อะคำมันใหญ่ หยุดพูดไม่ได้ด้วย เดี๋ยวโดนโปรดิวเซอร์บ่นแป๊บนึงคุณผู้ชม อืม อ่ะ แค่รสชาติผ่านไปละ อ่ะขำ <laughs> ตายแล้วทำไมพี่ยังขำอ่ะ เออ รสชาติผ่านไปละ ต่อไปชิม ชิมพวกนี้ จริงๆปัดอยากจะรู้เหมือนกันนะพี่ เพราะว่า
กินพร้อมกันไหม
เนี่ยสังเกตแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็น pork chop หรือว่า อ่า เป็นแซลมอนใช่ไหม เครื่องเคียงเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าอะไรอะคะ
ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าด้วยความเป็น white sauce ใช่ไหมคะกับแซลมอนเนี่ยจะต้องมีแตงกวาดองในการเพื่อ
อืม ค่ะ อืม
บางคนอาจจะเลี่ยนกินไปแล้วก็ต้องมีของเปรี้ยวนิดหนึ่งรสเปรี้ยวใช่
อ่าค่ะ ใช่อ่ะ แล้วทำไมตรงนี้ต้องเป็นมันบดเป็นผักกาดดองใช่ไหม แล้ว
มันจะสไตล์คล้ายๆกับว่าเออขาหมูเยอรมันอะไรทำนองนั้นน่ะค่ะ
อ๋อ อืม นะ
อันนี้คือจะเป็นทานกับเนื้อโดยเฉพาะ
ค่ะ
ใช่ลองดู
แล้วแล้วอันนี้คือให้ทานยังไง เคี้ยวไปเลยใช่ไหมคะ
ลองหมูอีกนิดหนึ่งไหม
อ๋อได้ค่ะ ได้ได้ ยังไม่ได้ชิมหมูเมื่อสักเมื่อเอ่อชิมไปแล้วหมูแต่ยังไม่ได้วิจารณ์ บอกว่า
ได้ลองทานพร้อมกันดู
ตรงเนี้ยเป็น pork chop พริกไทยดำใช่ไหมคะ
พริกไทยดำใช่
อ่ารสชาติพริกไทยดำที่ทานมา ไม่รู้น้ำอันนี้มันคือน้ำอะไรนะ แต่แบบ
น้ำซอสพริกไทยดำเหมือนกัน
นั่นแหละ แต่มันเข้มข้นแล้วมันหอม รู้สึกว่าปัดจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นของเหล้าหรือเปล่าหรือ
นิดหนึ่งผสมนิดหนึ่ง
ใช่ว่าเออคุณผู้ชม
ขำอะ
ของ จะบอกว่า มันไม่ใช่ไม่อร่อย มันไม่ได้มีอะไร แต่ไอ้อันเนี้ยใส่เยอะไปมันเปรี้ยว <laughs> แล้วแบบ อื้อหือ คุณผู้ชม รสชาติอะ เมื่อตะกี้เนื้อเยอะใช่ไหมเนื้อล้วนๆกินไปนี่แบบได้กลิ่นได้ได้รสชาติของ pork chop อันนี้เราสั่งของ นำเข้าด้วยหรือเปล่าคะ pork chop ตัวนี้
เอ่อ
เนื้อตัวนี้
ไม่เป็นเป็นสันหมู
ค่ะ
เราไปเราไปซื้อมาเราไปเลือกเองอะค่ะไม่ได้ไม่ได้สั่งมา
อืม ก็คือพิถีพิถันในการเลือกเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยชิ้นใหญ่มากเลยนะ
แต่ไปเลือกเองใช่ ใช่เราไปเลือกมา
อืม โอ้โห แค่แค่อันเนี้ยยังจุใจขนาดนี้ งั้นเป็นต่อไปเลยดีกว่าอ่ะ
ค่ะ
เป็นแซลมอน white sauce
อันนี้จะ เป็นใช่แซลมอน
อ่ะ
white sauce นะคะ ตอนนี้ก็ ต้องราดก่อน
ค่ะ มันมันอันนี้เป็นมันต้มใช่ไหมคะ
มันต้มค่ะมันต้ม
มันต้มอารมณ์เหมือนเรากินมันบดปะแบบว่าเราเรากินไปอะไรเงี้ย
ราดหมดเลยดีกว่า ใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เดี๋ยวชิมหน่อยนะ เพราะปกติชอบทานมันบดปะ แซลมอนตรงนี้เราพิเศษตรงไหนคะพี่
เราไปเลือกปลาทั้งตัวมาแล้วมาแล่เองเลยค่ะ ทำเองทุกอย่าง หมักเองทำเอง
ก็คือจะบอกว่า ไปเลือกปลาจากแม่น้ำอเมซอนที่กำลังว่ายทวนกระแสน้ำมาด้วยหรือเปล่าอ๋อไม่ขนาดนั้นก็คือไปเลือกปลาคุณผู้ชมเลือกปลาบางทีอะ
<chuckles> ไม่ใช่ ต้องเลือกให้ดี ต้องเลือกให้ถูกถ้าไม่ดีไม่ถูกเนี่ย
เลือกให้ดีถูกปะ
เวลาเอามาทำแล้วมันจะเหม็นคาว
คุณผู้ชมแล้วมันไม่ใช่ปลาทูปลาเข่งอะมันไม่มันไม่ใช่ปลาทูที่แบบว่าเออหน้างอคอหักฉันจะกินมันเลือกยากนะแปลว่าถ้าเลือกมาแล้วอร่อยจริงอะแปลว่าแม่ครัวจะต้องเก่งมากๆเออไม่ชอบชอบทานปลาค่ะ
ใช่ ใช่ <chuckles> อร่อยไหมคะ?
อร่อยดิอร่อยจริงๆอยากจะร้องไห้อะหิวอะแบบอยากจะแบบพักพักก่อนได้ไหมแล้วขอทานปลาสักครึ่งตัวก่อนได้ไหมค่อยดำเนินการต่อนะคุณผู้ชมนะอร่อยจริงๆอะรสชาติเนื้อปลาแซลมอนไม่ไม่ได้เนื้อหนาแค่แค่นิ้วนะเกือบสองนิ้วคุณผู้ชมเนื้อหนาๆแล้วเป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาแซลมอน่
ใช
อืมแล้วเขาเอามาแบบ
หมัก
เออมาหมัก
เราทำการแล่เอง แล้วก็หมักเอง
มาแล่ คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้นะพักเบรกสักครู่นะขออนุญาตกินปลาแซลมอนก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตัวนี้เลยเขาบอกว่าเป็นผัดไทยวันเดอร์แลนด์พูดถูกปะเนี่ย
ผัดหมี่โคราช ผัด ผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์ม
<laughs> คุณผู้ชม อะไร
จริง ๆ จริง ๆ สไตล์มันจะคล้าย ๆ กับผัดหมี่โคราช แต่ว่า
จะบอกว่าคือคือแบบหิวมากหน้ามืดตามัวแล้วต้องขอโทษคือผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์มเดี๋ยวคุณผู้ชมพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์มผัดไทยวันเดอร์ค่ะคุณผู้ชมและช่วงนี้นะคะอย่างที่น้องปัดได้ทิ้งท้ายไว้กับผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์มนะ
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้มุกนะไอ้ผัดไทยวันเดอร์แลนด์นะอยากให้คุณผู้ชมขำกันเออแล้วก็มาเป็นอันนี้เราพิเศษตรงไหนบ้างส่วนผสมเลยดีกว่าค่ะพูดถึงส่วนผสมเลย
น้ำซอสค่ะ น้ำซอสเรานี่ปรุงเอง
น้ำซอสมีผัดหมี่น้ำซอสด้วยเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ ๆ ๆ ตรงน้ำ เว ตอนที่ผัดเนี่ยค่ะคือจริง ๆแล้วอะ
อ๋อ
สูตรแต่เดิมเนี่ยของเราอะ เราทำเป็นหมัก
ค่ะ
ผัดหมี่โคราชก่อน
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอทำไปทำมาเนี่ย
หาจ้วงหาน้ำซอสอยู่
<chuckles> เราอะคิด คิดสูตรใน น้ำซอสในการที่เอามาใช้ผัดเนี่ยเองด้วยตัวของเราเอง
อ๋อ
ใช่
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะตรงนี้
อา เคล็ดลับมาก บอกไม่ได้จริงๆ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอ่าหมูมีอะไรมั่งเอ่ย
อ๋อในเนี้ยก็จะมีหมู มีใส่ผัก มีใส่ไข่ แล้วก็จะมีแครอท
อ๋อ
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีถั่วงอก
คือทั่วไปแต่ที่พิเศษคือรสชาติ
ใช่ ต้องลองชิม
อ่าลองชิมนะเอาเอาหมูด้วยนะคะหน่อยนึงเพื่อสารอาหารที่ครบเดี๋ยวขออันนี้ด้วยนะคะนิดนึงอ๋อเอาเบาๆพอค่ะคุณผู้ชมงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าในเรื่องของราคาแต่ละอย่างนี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าถ้าทั้งหมดนี้เนี่ยจะสัก อืมสองสามพันถึงไหม
ไม่ ไม่ถึงนะคะ ทั้งหมดนี้ไม่ถึง
อืม
ไม่ถึง
ค่ะ
น่าจะไม่เกิน พัน นะคะ
อุ้ย
ใช่ ไม่เกินพันใช่ค่ะ
จริงนะ แต่รสชาติเหมือนเออแต่รสชาติหรือขั้นตอนการทำหรือความพิพิถีพิถันเนี่ยอืมน่าจะแพงมากกว่านี้แต่ปาก็เข้าใจนะเพราะแบบบางทีเรามาเป็นแบบครอบครัวใช่ไหมเรามาเป็นครอบครัวเราก็จะต้องเป็นในราคาที่มิตรภาพ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
อ่าเพราะบางทีน้องๆหนูๆมาด้วยก็จะเป็นราคาแบบ
จะ ใช่ แต่อย่าง
มา
เอ่อ อย่าง อย่างเช่น แต่อาหารที่แพงที่สุดของเราจะเป็นสเต็กปลาแซลมอนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราแล่ เราแล่ เรา เราปรุงเองทุกอย่าง
อ๋อ
มันพิเศษ พิเศษมากจานนี้
ไม่น่าละเอาสปัดแบบว่าเพี้ยนเลยอ่ะคุณผู้ชมเขาอร่อยจริงๆแบบเอาถือผัดไทยนานละเอ้ยไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าพูดถึงผัดเอ้ยพูดถึงปลาแซลมอนทีไรมันจะแบบลิ้นรัวอยากให้คุณผู้ชมจำได้ว่าเขาคือผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์มแต่คือ
<chuckles>
เราเป็นการแบบว่า adapt มาเป็นของตัวเองแล้วก็
ถูกต้อง
อ่าอะไรนะเป็นดูแลตัวเองอ่ะหมายถึง
น้ำซอส
อ่าน้ำซอสอะไรมาจากส่วนผสมที่เราเคยทำจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นแล้วเราก็ค่อยมาผสมผสานกันจน
ใช่ๆ ใช่
มาเป็นตรงนี้ปกติเนี่ยที่นี่เขาสั่งบ่อยป่ะคะตรงนี้
บ่อย ๆจะขาย
มาที่นี่
จะขายดีมาก
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไร
มีผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ สเต็กแซลมอน คาโบนารา จริง ๆ ทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะ ไม่อยากจะบอกจริง
เออ
ๆ
ไม่อยากจะบอกไปแล้วนี่ไงโอเค <laughs> โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวปัดชิม
<chuckles>
ผัดหมี่วันเดอร์ฟาร์มเลยค่ะ
<chuckles> ต้องเน้น
ไม่ได้มีหวานโดดหรือว่าไม่ได้มีเปรี้ยวปิดแต่คืออ่าถ้า
ใช่ พร้อมกิน
พร้อมกินค่ะแต่อาจจะถ้าคนไม่ทานเผ็ดเลยน้องๆหนูๆเนี่ยทานคุณพ่อคุณแม่เราจะต้องดูแลหน่อยคำเล็กๆหน่อยแต่คือทานได้ตลอดมันไม่ได้เผ็ดจนจนโดดแต่คือรสชาติที่ยังทานเข้าไปแล้วยังอบอวลเนี่ยจะเป็นรสชาติความเผ็ดนิดนึงแต่คือมันไม่ใช่พริกธรรมดาหรอกมันเผ็ดแบบแปลกๆอ่ะต้องเป็นพริกที่
ค่ะ ใช่ มันหยืด คือน้ำซอสของเราเนี่ยแหละค่ะ เราปรุงมา
เออใช่ไหมแปลว่าเขาปรุงตั้งแต่ขั้นตอนการทำน้ำซอสแล้วเออแล้วคุณผู้ชมคะมันเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่มีน้ำซอสนะเหมือนมันจะแห้งๆใช่ป่ะเหมือนมันจะแบบคุณผู้ชมดูอะเหมือนผัดหมี่ทั่วไปที่เราเห็นตามอะไรทั่วไปนี่แหละหมี่โคราชผัดไทยอะไรเราก็เห็นตามทั่วไปแต่แปลกมากพอกินเข้าไปมันชุ่มลิ้น
ใช่ อือฮึ
มันไม่มันมันไม่ได้มันแล้วเลี่ยนแต่มันเป็นมันที่มีรสชาติอะ แปลว่าเราเราคงผัดไปกับน้ำมันผัดกับไปกับอะไรจนแบบเหมือนเส้นมัน
ถูกต้อง
มันซึมซับรสชาติของน้ำซอสไปเลยอะค่ะ
ค่ะใช่
เออ รสชาติ อ รสชาติดีมาก ๆ นะคะ เพราะว่าปกติทานผัดไทยแต่ว่าต้องปรุงตลอด ต้องปรุงเพื่อให้เราเป็นรสตัวเอง
ค่ะ
แต่อันนี้คุณผู้ชมมาแล้วไม่ต้องปรุง อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ลองมาทานกัน เพราะเมนูแต่ละอย่างเนี่ยที่น้องปัดได้ทานตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มที่ว่าเราไปทาน อ่า เค้กกัน ไปทานเบเกอรี่กันมาเนี่ย สามเมนูนั้นเนี่ย เป็นแค่ส่วนเบาๆ
ค่ะใช่
เพราะว่าปกติศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่นี่จะมีเค้กหลายอย่าง
ใช่ หลายอย่าง
แล้วอาหารนะคะ ครัวปิดตอนกี่โมง เปิดตอนกี่โมง
ปิดเวลาเดียวกันเลยค่ะ
ก็คือ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
ถูกต้อง
สอบถามเส้นทางนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ข้างล่าง แล้วก็เส้นทางการเดินทางสะดวกสบาย คุณผู้ชมปัดมั่นใจ คุณผู้ชมที่ชมทางบ้านเนี่ย จะต้องเคยมาวิหารเซียน หรือต้องเคยมา เอ่อ วัดเขาชีจันทร์การเดินทางมันอยู่ช่วงนั้นเอง
ค่ะ ใช่
และอีกอย่างป้ายก็บอกตลอดทางอยู่แล้วอย่าง
ใช่ ถูกต้องหรือถ้าเกิดผู้ชมท่านไหนเนี่ย
ค่ะ
อยากรู้เส้นทางในการมาอย่างละเอียด
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปที่เว็บเพจของ Wonder Farm ได้เราจะมีแผนที่บอกไว้ให้
อ่า ใช่ แล้ว แล้วคุณผู้ชมจะได้มาพบกับสิ่งที่เรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์นะ อ่า เป็น Wonder Farm เป็นสถานที่ที่มาได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเล็ก หรือเป็นคู่รัก
ใช่
หรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยมาได้ ที่เรียกว่าครอบครัว
ใช่
แล้วยิ่งน้องๆหนูๆ น้องปัดอยากจะเน้นย้ำมากๆ เพราะที่นี่ค่ะ เขาพัฒนาการเสริมสร้างให้น้องๆหนูๆเนี่ยเป็น เป็นคนมีพัฒนาการนะนะ คือเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ถูกต้อง
และอีกอย่างหนึ่งปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการรักธรรมชาติรักสัตว์
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อ่า ทุกอย่าง งั้นส่งท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้ว อยากจะให้พี่หงฝาก Wonder Farm กับแฟนคลับวันนี้ที่พัทยาหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านที่ใดนะคะ หาที่เที่ยวอยู่แถวพัทยาแล้วเบื่อการไป เอ่อ ทะเลหรืออะไรอย่างงี้ก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกับพัทยาเนี่ยแหละ แต่อาจจะเป็นมุมของภูเขาธรรมชาติ ก็สามารถแวะมาที่ Wonder Farm ได้นะคะ ก็มีเค้ก มีอาหารอร่อย อร่อย ๆ ให้ทาน แล้วก็มีธรรมชาตินั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ทั้งวันค่ะ โอเค
เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งหนึ่งนะคะว่าในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมีการเปิดที่เรียกว่าเต็มสูบกว่านี้เต็มทุกอย่างกว่านี้ดังนั้นนะคะอยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าไกลจากพัทยาไม่กี่โลเอง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเงียบสงบจนทำให้คุณผู้ชมอยากจะมาตั้งแต่เช้ายันปิดร้านแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่หงอีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาร่วมพูดคุยมาร่วมสนุกกันเพราะวันนี้เหมือนไม่ได้มาถ่ายรายการเลยนะเหมือนมานั่งคุยกับญาติสนิทเราพูดถึงเรื่องอาหารเราคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเพราะเราเนี่ยคัดสรรมุมที่สวยที่สุดมาให้คุณผู้ชมแล้วก็ถ่ายทอดทุกทุกอย่างใน
ค่ะ ค่ะ
Wonder Farm ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการวันนี้ที่พัทยานะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะอย่าลืมค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาเที่ยว
ค่ะ
Wonder Farm อยากจะสอบถามเส้นทางอยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารไปกดไลค์นะคะที่ ขึ้นข้างล่างไว้นะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับรายการวันนี้ที่พัทยา อยากจะแนะนำสถานที่ใหม่ๆ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับรายการ อยากจะมาร่วมชิมอาหารกับเรา หรืออยากจะบอกสถานที่เที่ยวให้เราไปชิมไปแชร์ เอ่อ ไปชิมไปแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ก็มาบอกเราไปกดไลค์ค่ะ ที่แฟนคลับรายการวันนี้ที่พัทยาคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามน้องปัดได้ทุกวันค่ะ ทางช่องสี่โสพลเคเบิลทีวีนะคะ บ่ายสามโมงสี่ทุ่มและตีสามสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตดินเนอร์ก่อนนะ ดินเนอร์ก่อน แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
การ